ก็สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้ผมทัศนีนะวันนี้เราก็จะมาประกาศ กัน ไม่เล็กน้อย <laughs> ไม่เล็กน้อยนะ ก็คืออย่างนี้ คือถ้าใครฟังจากที่ผมพูดในไลฟ์เนาะคือ เราจะ rework ช่องกัน อ่ะโดยที่จากเดิมเนี่ยคือช่องของเราก็ทำเกี่ยวกับตัวของ Company of Hero เป็นหลักเนาะไม่ว่าจะเป็นภาคสองหรือภาคสามแล้วคอนเทนต์อะไรทุกอย่างก็ จัดการซะเป็นส่วนใหญ่คือเราว่าหมดแล้วก็ได้นะ ก็นั่นแหละ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าตัวเกมภาคสามเขาก็อัปเดตช้าเหลือเกินเนาะแล้วก็คอนเทนต์ณปัจจุบันมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก ต้องพูดว่าเราเล่นกันมาตั้งแต่ตอนช่วง Alpha Test กันจนหมดแล้วนะ อ่ะส่วนรวมถึงอ่าตัวของ Company ภาคสองเนี่ยก็เรียกว่าคอนเทนต์มันก็ไม่มีอะไรให้ทำเป็นซะเท่าไหร่แล้วนอกจากการไปกด auto match แล้วก็ อ๋อเป็นคอนเซ็ปต์เดิมๆมากกว่านะ เพราะนั้น การประกาศในครั้งนี้เนี่ยก็คือเราจะเป็นการบอกว่าตัวแนวทางของช่องเราเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือจากเดิมที่เราจะทำ Company เป็นอย่างเดียวเนี่ย เราก็จะมาทำตัวของ อ่า Arknights Endfield เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็เป็นตัวของ Minecraft ใช่ของ Minecraft ด้วยอีกเกมหนึ่ง ก็รวมแล้วที่จะเป็นเกมนำในช่องช่องนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามเกม แล้วก็เป็นตัวของ Company of Hero ตัวของ Arknights Endfield แล้วก็ตัวของ Minecraft นะครับผม ซึ่ง แน่นอนว่าตัวคอนเทนต์ของ Company เนี่ย ยังคงเล่นอยู่ แล้วก็ยังคงมีมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถี่เหมือนเหมือนเมื่อก่อนละ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือคอนเทนต์มันค่อนข้างที่จะตันเรียบร้อยแล้วอ่ะแต่เรื่องอัปเดตอะไรพวกนี้ก็คือยังจัดการตัดติดตามให้แล้วก็ทำข้อมูลให้เรื่อยๆนะ ก็สำหรับประกาศณ ตอนนี้นะครับผม ส่วนถามว่าเกมอื่นๆอาจจะมีด้วยไหมก็มีด้วยนะ แค่อาจจะไม่ได้แบบเป็นเด่นๆมากเท่ากับอ่าสองเกมที่ผมยกขึ้นมาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับประกาศก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ยังคงร่วมติดตามมาก็เอาใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ ในการทำช่อง ก็สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะครับผม